สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Katdy Channel นะคะ วันนี้แคทก็จะมารีวิวเครื่องซีลตัวนี้นะคะ สั่งมาจาก Shopee จ้า สำหรับร้านที่แคทสั่งมาจะอยู่ในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวลงไว้ให้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ จะพามาดูปุ่มกันก่อน มันจะมีอยู่2ปุ่ม อันนี้คือไฟแสดงสถานะพร้อมใช้งานนะคะ เสียบปลั๊กแล้วก็ต่อกับปลั๊กพ่วงเรียบร้อยนะคะ สำหรับปุ่มแรกนะคะ ด้านบน คือปุ่ม ซีลอัตโนมัติค่ะ มันจะดูดอากาศออกแล้วก็ซีลทันที ส่วนปุ่มด้านล่างจะเป็นปุ่มสำหรับซีลเท่านั้น เดี๋ยววันนี้จะมาลองให้ดูทั้ง2แบบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ปุ่มแรกนะคะ แคทก็จะซีลมะนาวเหมือนเดิม เปิดเลยจ้า แบบนี้ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าถุงมันจะมี2ด้าน แบบ นูนๆหน่อย แล้วก็แบบเรียบๆ เอาแบบนูนๆเนี่ยหยาบๆเนี่ยไปข้างล่างนะคะ แบบนี้ จัดให้อยู่ประมาณกึ่งกลางนะคะ แล้วก็ปิดฝาได้เลย จากนั้นกดปุ่มนี้นะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองปุ่มที่2นะคะ คือปุ่มสำหรับซีลอย่างเดียว ซีลเท่านั้น สำหรับปุ่มนี้แค่จะทดลองกับเนื้อลำไยนะคะ มันจะ ไม่ใช่ลำไยแห้งนะคะ จะเป็นลำไยสด เราจะซีลอย่างเดียว เพราะว่าเครื่องซีลตัวนี้มันจะ ไม่สามารถซีลของสดได้นะคะ ถ้าเป็นของสดมันจะต้องซีลปุ่มนี้ อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดเราซีลแบบสูญญากาศอะ น้ำมันจะไหลออก มันจะทำให้เครื่องเราพังนะคะ อันนี้แค่ตักใส่พอแล้วนะคะ แต่ว่าสังเกตว่ามันจะมีรอยน้ำอยู่ตรงขอบตรงปากถุงนะคะ ใช้ทิชชู่เช็ดออกนะคะ ให้มันแห้ง มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เหมือนเดิมเลยนะคะ พยายามกดปากถุงให้เรียบนะคะ จัดให้อยู่กึ่งกลาง ปิดฝา แล้วก็กดปุ่มนี้นะคะ โดยการกดค้างนะคะ แล้วมันจะขึ้นสีแดง เนี่ยค่ะ มันกำลังปิด สีเขียวคือเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกัน ตรงนี้มันจะมีความอุ่นอยู่นะคะ รอให้เขาเย็นแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ สังเกตดู ปิดผนึกแน่น แบบนี้นะคะ เห็นไหม ได้ทั้งสองแบบนะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะ แคทจะมารีวิวอะไรนั้นฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แคทในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ